วันนี้นะครับเราก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องพระเกจิอาจารย์แห่งยุคที่ดังที่สุดในยุคนี้ก็ว่าได้ ที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ต่อมาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ ก็ถือได้ว่าในอีสานนี่ หรือในประเทศไทยนี่ หลวงปู่มหาศิลานะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ อดีตท่านอยู่ที่วัดบรรทัดประทับนะครับ ปัจจุบันนี้ท่านก็ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ หลวงปู่มหาศิลาหรือหลวงปู่หินนะครับ ท่านถือว่าเป็นพระที่ยอดนิยมที่สุดองค์หนึ่งในภาคอีสานมาแรงพุทธคุณนี่ถือว่าเลิศล้ำทางด้านเมตตามหาลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เราก็ได้ทำคลิปที่เกี่ยวกับหลวงปู่มหาศิลาไปแล้ว ช่วงนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่นี่เป็นที่เสาะแสวงหาอย่างมาก หลายคนนี่เสาะแสวงหา มีเก๊ออกมานี่เกลื่อนเลยละครับ มีทั้งยุคเก่ายุคใหม่ โดยหลวงปู่มหาศิลานี่จะแบ่งเป็นสองยุคนะครับ ก็คือหนึ่งยุคที่ท่านอยู่วัดบรรทัดประทับ แล้วสองท่านอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงปู่มหาศิลา นี่ก็คือพยัญชนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นพยัญชนะของท่าน ท่านจานมือ หลวงปู่นี่ท่านเป็นพระที่ ที่ชอบจานนะครับ เท่าที่ผมเคยสัมผัสท่าน ท่านจะชอบขีด ชอบเขียน ชอบจาน ชอบจาน ก็คือมี มีความเมตตาลูกศิษย์ลูกหามาก ลูกศิษย์ลูกหายื่นให้ท่านก็จะอมเสกอมจานเขียน อยากได้อะไรท่านทำให้หมดครับ หลวงปู่มหาศิลา สร้างที่วัดบรรทัดประทับ เหรียญนี้นะครับ ชื่อก็บอกว่าเป็นเหรียญสร้างบารมี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะเหรียญเป็นยังไง ก็ผมมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเนาะ นี่ก็เก็บหาสะสมมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ <coughs> ออกจากวัดมาสะสมเพิ่มเติมมา ผมก็มีอยู่สามเหรียญนะครับ มีอยู่สามเหรียญ ก็ติดกล่องมาสองเหรียญ ติดกล่องมาสองเหรียญ กล่องแท้นะครับ กล่องแท้ของหลวงปู่จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สร้างบารมี กล่องแท้นะครับ เท่าที่เห็นก็เห็นแต่พื้น ผมมีพื้นสีน้ำเงินสองพื้นเนาะ ที่เห็นนะครับ ตัวหนังสือจำฟอนต์ให้ดีนะครับ จำฟอนต์ให้ดี ฟอนต์นี่ต้องชัดเจน ตัวหนังสือเป็นลายทอง ฟอนต์นี่จำให้ดีนะครับ ทั้งสองอันนี่ผมมีนะครับ มีฟอนต์ นี่เปิดออกมาข้างในเป็นกำมะหยี่นะครับ เป็นกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ ต้องจำให้ได้ เป็นกำมะหยี่สีน้ำเงิน เขี้ยวด้านหลังลักษณะนะครับ ด้านหลังเรียบไม่มีอะไรเป็นตาประทับเนาะ ด้านหลังเรียบไม่มีอะไรเป็นตาประทับ นี่ลักษณะกล่องนะครับ ต้องจำให้ดีนะครับ กล่องก็มีราคาแพง พระติดกล่องนี่สามารถอัพราคาได้ นี่นะครับ กล่องพระ นี่ก็คือลักษณะของกล่องอ่ะดูกล่องนิดนึง จำเส้นใยกำมะหยี่ให้ดีนะครับเส้นใยกำมะหยี่นี่ต้องจำให้ได้นะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนาะ เส้นใยของกำมะหยี่นี่ต้องจำให้ได้นะครับ มิฉะนั้นแล้วท่านมีสิทธิ์ที่จะโดนได้ถ้าท่านจำเส้นใยกำมะหยี่ไม่ได้นะครับ ท่านมีโอกาสที่จะโดนเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขยับหานิดนึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่ชัดอ่าโอเคครับ ต้องจำเส้นใยกำมะหยี่นะครับลักษณะกล่องเส้นใยกำมะหยี่ นี่ ท่านจะต้องจำลักษณะเส้นใยกำมะหยี่ให้ได้นะครับเพื่อเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาไปเห็นเหรียญไปเห็นกล่องกล่องเดิมติดกล่อง จำฟอนต์ให้ติดตานะครับนี่จำฟอนต์ให้ติดตาครับ ฟอนต์กล่องแท้นะครับอ่ะเราลองมาดูเหรียญกันเนาะเหรียญนี่ผมมีอยู่สามเหรียญนะครับเป็นสามเหรียญ รับกับมือหลวงปู่ครับทั้งสามเหรียญนี่รับกับมือหลวงปู่ก็มี ได้มาเหรียญนี้นะครับก็คือคณาจารย์เอ่อลูกศิษย์สายละเอียด สร้างถวายท่านนะครับลูกศิษย์สายละเอียดสร้างถวาย พอออกรุ่นนี้หลวงปู่ก็ดังเป็นพลุแตกเลยครับ ดังเป็นพลุแตกช่วงนั้นก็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 ท่านก็ย้ายจากวัดบรรทัดประทับนะครับย้ายไป ไปจำพรรษาที่อื่นนะครับหลังจากออกเหรียญนี้ได้ไม่นานครับวันนั้นที่ไปนี่ลูกศิษย์ลูกหามากมายก็แจกพยัญแจกภาพถ่ายแจกอะไรขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะวาง เหรียญให้ทุกท่านดูเนาะว่าเหรียญมีลักษณะ เป็นยังไง นี่ครับเหรียญของหลวงปู่ท่านนะครับ ลักษณะใส แวววาวเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองถามว่าเหรียญนี้ทำไม มีลักษณะอย่างนี้เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมรักที่สุดนะครับ เหรียญนี้ เหรียญนี้นี่ผมจำได้เลยยื่นให้หลวงปู่หลวงปู่อมครับหลวงปู่อม หลวงปู่นี่ลักษณะพิเศษของท่านคือท่านจะอมถ้าเราส่งให้ท่านจะอมท่านเป็นพระที่เรียบง่ายสมถะนะครับ เรียบง่ายสมถะใครขออะไรท่านให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านเป็นพระที่เรียบง่ายสมถะ ท่านไม่สะสมอะไรท่านก็จะอยู่ของท่าน เป็นเหมือนเทวดาเดินดินเหมือนหลวงปู่สวงล่ะครับลักษณะของท่านอะเราลองมาส่องเหรียญนี้นะครับผมจำได้ว่าเหรียญนี้นี่หลวงปู่ท่านอมนะครับจำได้เลยว่าหลวงปู่ท่านอมเดี๋ยวผมขอ ขยายภาพนิดนึงเนาะ ก็คือหลวงปู่ท่านจะอมเหรียญ ใครเอาอะไรไปให้ท่านท่านจะอมผม ท่านมีลักษณะพิเศษของท่านคือท่านชอบอมเดี๋ยวนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่าได้ได้ นี่ครับเหรียญจำให้ติดตานะครับ ดวงตาเป็นดวงตาเลยครับเหรียญนี้จำให้ติดตานะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูเหรียญสวยๆเหรียญนี้สวยนะครับนี่ ถือเป็นเหรียญที่สวยเลยแหละนี่เหรียญนี้จะมีรอยจานนะครับ ขีดๆด้านข้างนี่จะเป็นรอยจานนะครับหลวงปู่ท่านจะจานเอาไว้นะครับ เหรียญนี้เท่าที่ผมดูนะครับ มีโค้ดนะครับ มีโค้ด รอยจานของหลวงปู่ท่านจะขีดเอาขึ้นมาขีดขีดเหมือนลักษณะของยันกอหญ้าครับ เป็นรอยขีดขีดทั่วไปเหมือนยันกอหญ้าเดี๋ยวผมชี้ให้ดู อยู่บริเวณด้านข้างหูของหลวงปู่นะครับ ด้านข้างหูนี่ ท่านจะขีดขีดบริเวณนี้ครับนี่ขีดขีดนี่ท่านจะขีดขีดขีดวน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 เหรียญหลวงปู่ รูปทรงเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ไม่มีห่วงเนาะห่วงไม่ได้เจาะทะลุนะครับ เหรียญทั้งหมดไม่ได้เจาะทะลุ นี่ด้านหลังท่านก็ขีดนะครับ ก็เป็นรอยขีดขีดรอยจานของหลวงปู่นะครับ สองพันสี่ร้อยสิบแปดตุลาสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดอายุหกสิบเก้าปี เหรียญปีสี่แปดนะครับ อายุหกสิบเก้าปีอ่ะเดี๋ยวเราลองส่องดูเนาะนิดหนึ่งได้เห็นรายละเอียดของเหรียญเนี่ยส่องยากนิดหนึ่งอ่ะครับ เห็นอยู่เนาะอย่างนี้ก็เห็นรายละเอียดของเหรียญนะครับนี่เราลองจำรายละเอียดของเหรียญกันเนาะนี่ครับรายละเอียดของเหรียญลองจำดูได้ สร้างบารมี ขอบเหรียญนะครับนี่ขอบเหรียญเอาขอบเหรียญมาเปรียบเทียบกันดู ปกติเหรียญนี่จะจบกันที่ขอบลองเอามาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ขอบเหรียญนี่จะจบที่ขอบเห็นไหมครับ ลักษณะขอบเหมือนกันนะครับ ตัดผ่านเหมือนกันนะครับ ลักษณะขอบเหรียญนะครับ ตัดผ่านเหมือนกันครับ นี่ครับ จุดลักษณะนะครับ ฝั่งนี้นี่เท่าที่เห็นนะครับ จะเป็นรอยซีกฟันนี่นะครับ ลักษณะของขอบเหรียญหูเหรียญด้านบนนะครับ จะเป็นรอยซีกตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ รอยซีกตัวใหญ่เอาทั้งสามเหรียญมาเทียบดูนี่ครับ จะมีเอกลักษณ์ตำหนิอยู่ครับ นี่เนาะเห็นชัดเจนเลยแบบนี้ถ้าเทียบแบบนี้นะครับ ลักษณะหูเหรียญนะครับ เทียบกันจะเห็นชัดเจนตำแหน่งเดียวกันนะครับ การเทียบหูเหรียญนี่เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าเหรียญลักษณะเป็นเหมือนกันนะครับ ขอบของเหรียญนะครับ อ่ะ ให้ทุกท่านดูเนาะ คลิปนี้ก็เป็นวิทยาทานนะครับ เป็นวิทยาทานนี้ครับ ด้านใต้ของเหรียญครับ จะมีรอยซีกฟันอยู่ครับ จะมีรอยซีกฟันอยู่ที่ด้านใต้ของเหรียญเนาะ นี่ เป็นแนวตรงกันนะครับ ด้านใต้ของเหรียญ ของหลวงปู่มหาศิลาท่านสร้างดีครับ ท่านเป็นพระดี พระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบของแท้ครับ ของจริงครับ ท่านไม่ได้มีปัญหาครับ ตัวท่านเองนี่ท่านถือเป็นพระสุปฏิปันโน รูปหนึ่งเลยแหละ ก็ว่าได้ ช่วงนี้นะครับ ในอีสาน ในประเทศไทย ไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ท่านถือเป็นพระที่น่าเลื่อมใสน่ากราบไหว้ครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ อยากให้ อยากให้ทุกท่านไปกราบไหว้ท่านนะครับ อยากให้ไปกราบไหว้ไปขอพรท่านนะครับ ยิ่งปีใหม่อย่างนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ไปขอพรท่าน แต่ช่วงนี้โควิดครับ ก็ช่วยกันดูแลรักษาขันของท่านด้วยนะครับ เพราะว่าโควิดก็อาจจะกราบไหว้ท่าน อาจจะก็ต้องระวังท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้ท่านอาจจะไม่อยากให้ท่านไม่สบายเนาะ ก็อยากให้ท่านอยู่เป็นร่มโพล่มไทรกับเรานานๆ สุขภาพท่านแข็งแรงเนาะ เท่าที่อยากให้สัมผัสครับ นี่ก็คือเหรียญทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมส่องด้านหลังนิดนึงเนาะ ด้านหลังนิดนึงยังไม่ได้ส่อง ด้านหลังครับนี่ ด้านหลัง ขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังชัดเจนนะครับ เหรียญจะมีรอยปิ้นหน่อยๆตามขอบเนาะ คมนะครับ คมชัด ไม่มีล้มไม่มีอะไรเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่คมชัดลึกมาก ถ้าท่านเจอให้ดูขอบเลยนะครับ ดูที่ขอบ ดูที่สันเหรียญ ความลึกความคมตำแหน่งของเหรียญจะชัดเจนที่สุด นี่ เหรียญนี่รายละเอียดแกะดีมากนะครับ เส้นผมเส้นเกศาท่านนี่เป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นเส้นเป็นเส้นเลยครับนี่ครับ เท่าที่เห็นนะครับ ขอบแว่นตาเป็นขอบวงในตาเป็นวง ปากของท่านเป็นเส้นบางๆ ริ้วจีวร ถือเป็นเหรียญที่แกะดีมากครับ เหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่ทำดี รูปหน้าเหมือนท่านเลยนะครับ เหมือนท่านในยุคนั้นเลยแหละ เหมือนท่านในยุคนั้น ก็ถือเป็นเหรียญสร้างบารมีนะครับ จริงๆผมว่าเหรียญนี้เนาะ ก็ถ้าเราจำได้เรื่องเหรียญหลวงพ่อคูณนี่สร้างบารมีนะครับ แพงที่สุด ก็ถือเป็นพระที่ชื่อก็ดีครับ สร้างบารมีหลังจากที่ท่านออกพระรุ่นนี้นะครับ ท่านก็เปี้ยงเลยครับ ท่านก็เปี้ยง แต่ก่อนลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะ ผมก็ได้มีโอกาสกราบไหว้ท่านหลายที ได้สัมผัสท่าน ได้รู้ว่าท่านเป็นพระที่มีความเมตตามาก พอดีช่วงนั้นผมก็อยู่ที่บ้านธาตุประทับด้วย ก็เลยได้เห็นท่าน จะมีรถเข้าออกเป็นประจำมาหาท่านมากราบไหว้ท่าน ก็ยังนึกสงสัยว่า เออ ท่านนี่ดังไม่น้อยเนาะ คนต่างจังหวัดต่างถิ่นก็มาหาท่านเยอะแยะ อย่างนี้นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นวิทยาทานนะครับ ฝากเป็นวิทยาทานความรู้ เป็นความรู้เป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่นะครับ บารมีของหลวงปู่ ของหลวงปู่หิน หลวงปู่มหาศิลานี่แหละครับ ครับผมถ้าถูกใจนะครับ ก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางคลิปทางช่องด้วยนะครับ ถ้าท่านถูกใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วย ไม่ถูกใจก็กดเนาะ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ